ช่วงนี้เราจะไปติดตามความต้องการของชาวนา 15 จังหวัดนะคะที่ออกมาสนับสนุนรัฐบาลในการดำเนินโครงการรับจำนำข้าวที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะไปสอบถามกันกับคุณอำนวยตั้งเจริญชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะท่านรองผู้ว่าคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
คุณกองแก้ว คุณสุชาทิพย์ครับ
ค่ะทางจังหวัดได้ส่งตัวแทนไปพูดคุยกับกลุ่มชาวนาหรือยังคะถึงความต้องการที่ออกมาเรียกร้องในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ
ครับต้องเรียนว่าอย่างนี้ครับว่าในวันนี้เนี่ยมีชาวนาจาก 15 จังหวัดภาคเหนือ ตอนล่างและก็ภาคกลางตอนบนนะครับเท่าที่ผมได้มาสังเกตการณ์ในการชุมนุมเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยจังหวัดต่างๆ
ค่ะ
เช่นพิจิตร พิษณุโลก นครสวรรค์ สิงห์บุรี ชัยนาท กำแพงเพชร ต้นเนี่ยนะครับ ทั้งหมดประมาณ 15 จังหวัด ทีนี้ประเด็นที่ ตัวแทนชาวนารวมถึงท่านนายกสมาคมชาวนาแห่งประเทศไทยได้ เรียกร้องต้องการเนี่ยนะครับ ก็คือว่าต้องการที่จะ สะท้อนถึงความเดือดร้อนของชาวนา แล้วก็อยากจะขอความเห็นใจ ขอความช่วยเหลือจากทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเงินองค์กรต่างๆ เพื่อให้เข้ามามีส่วนร่วมในการ แก้ไขปัญหาในครั้งนี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่เป็นข้อเรียกร้องจาก พี่น้องชาวนาก็คือว่า อยากจะให้ทางสถาบันการเงินต่างๆเนี่ยนะครับ รวมทั้งธกส.ด้วยเนี่ยนะครับ ได้ให้ความร่วมมือกับรัฐบาลในการ ที่จะให้ชาวนาที่ได้รับความเดือดร้อนในขณะนี้เนี่ยนะครับ ได้รับเงินจากการจำนำข้าวนะครับ ก็ชาวนาก็ จากที่ได้มีการปราศัยบนเวทีเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็กำลังเดินทางไปเพื่อยื่นหนังสือให้กับ สถาบันการเงินคือธนาคารต่างๆ ที่มีสาขาอยู่ในจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
รวม8แห่งครับ ก็คงยื่นหนังสือแล้วก็คงจะแยกย้ายกัน กลับไปยังภูมิลำเนาครับท่าน
อืม
อื
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ทางจังหวัดเราเข้าไปพูดคุยแบบนี้แล้วจะเหมือนกับ ข้อเสนอหรือว่าการช่วยเหลือที่เราพอจะทำได้อะค่ะเราได้มีการพูดคุยยังไงบ้างไหมคะ
ก็ประเด็นที่ชาวนาเรียกร้องในขณะนี้คือว่า
ค่ะ
อยากจะเรียกร้องให้ทุกภาคส่วนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา ให้กับพี่น้องชาวนานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่เท่าที่สดับรับฟังก็คือว่าเขาเห็นใจว่ารัฐบาลก็มีภาวะจำกัด
ค่ะ
ที่จะแก้ไขได้ด้วยตัวเอง ต้องได้รับความร่วมมือจากภาคส่วนอื่นด้วย
ค่ะ
ข้อเรียกร้องในวันนี้ก็ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่สถาบันการ
อ
อืมืค่ะซึ่งข้อเรียกร้องต่างๆเหล่านี้ทางจังหวัดจะนำเสนอกับรัฐบาลทางไหนยังไงเมื่อไหร่คะ
ม
ก็ตอนนี้ทางพี่น้องชาวนามีตัวแทนที่จะเดินทางไปยื่นหนังสือให้กับ สาขาของสถาบันการเงินต่างๆในพื้นที่จังหวัดน นครสวรรค์
ค่ะ
ค่ะ
เพื่อรายงานไปยังต้นสังกัดของแต่ละ สาขาครับ
ค่ะคือการไปยื่นหนังสือนี่จะเป็นตัวแทนไปใช่ไหมคะ
ทีนี้ ครับ
อ๋อ
ในส่วนของจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยท่านผู้ว่าการจังหวัดก็ได้มอบหมายให้ผมมาดูแลอำนวยความสะดวกแล้วก็ดูแลให้การชุมนุมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ
ค่ะ
ค่ะ คือภาพรวมก็ไม่ได้มีความวุ่นวายอะไรในพื้นที่ใช่ไหมคะ
ไม่ครับไม่ครับเพราะว่าพื้นที่ที่พี่น้องชาวนาชุมนุมก็อยู่บริเวณ ด้านหน้าของค่ายศิลปวัฒน์ซึ่งก็อยู่มีบริเวณพอสมควรครับ
ค่ะไปยื่นหนังสือที่ธนาคารนี่คือไปในช่วงบ่ายใช่ไหมคะท่านรองคะ
ตอนนี
ตอนนี้เริ่มไปแล้วนะคะ
้ก็เริ่มเดิน
อืมค่ะ
ครับเริ่มเดินออกมาแล้วครับ
แล้วเดี๋ยวเสร็จก็แยกย้ายกันกลับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คาดว่าน่าจะแยกย้ายกันกลับได้นะคะ
ก็น่าจะแยกย้ายกันกลับได้ครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะ งั้นช่วงนี้รบกวนท่านรองผู้ว่าเท่านี้ก่อนนะคะ
ครับยินดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ